กัปที่มีพระพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น ศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กัปที่มีพระพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นจะเห็นได้ว่าในหนึ่งมหากัปมีระยะเวลาที่ยาวนานมากและก็ว่าที่จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักพระองค์หนึ่งมาอุบัติขึ้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจึงทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องเวียนตาย เวียนเกิดหลายภพหลายชาติก็ว่าที่จะได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ไม่แน่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนี้ทุกมหากัปเสมอไป บางมหากัปก็ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น ฉะนั้นการที่บุคคลผู้ทรงคุณวิเศษเป็นนิยตโพธิสัตว์จะเสด็จมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นการยากมาก และกว่าที่สรรพสัตว์ทั้งหลายจะได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยิ่งยากมากอีกด้วยดังพระดำรัสของพระองค์ที่ตรัสว่า การฟังพระสัทธรรมเป็นของยากการอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นการยาก แต่เมื่อนิยตโพธิสัตว์เสด็จมาอุบัติขึ้นบนโลกนี้เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในมหากัปใด มหากัปนั้นย่อมไม่ว่างเปล่าจากคุณวิเศษอันยิ่งใหญ่ คือมรรคผลนิพพานและมหากัปนั้นจะถูกเรียกว่าอสูรกัปเมื่อเป็นอย่างนี้จึงอาจแบ่งมหากัปออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือสูรกัปและอสูรกัป 1. สูรกัปหมายถึงมหากัปที่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน คือไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก แม้เพียงพระองค์เดียวและในศูนย์กัปนี้ก็ยังไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระเจ้าจักรพรรดิมาบังเกิดขึ้น ในศูนย์กัปนี้ย่อมว่างเปล่าจากบุคคลผู้ทรงคุณวิเศษ และไม่มีมรรคผลนิพพานปรากฏขึ้น 2. อสูรกัปหมายถึงมหากัปที่ไม่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพาน คือมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ถึงแม้มีเพียงหนึ่งพระองค์ในมหากัปก็ถือว่าเป็นอสูรกัปและในอสูรกัปนี้ยังมีพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระเจ้าจักรพรรดิมาบังเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีบุคคลผู้ทรงคุณวิเศษปรากฏเกิดขึ้นอีกด้วย และอสูรกัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นนี้ ยังมีชื่อเรียกตามจำนวนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จอุบัติขึ้นในแต่ละมหากัปดังต่อไปนี้ สารกัปหมายถึงมหากัปที่มีแก่นสารเป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นหนึ่งพระองค์ มันทกัปหมายถึงมหากัปที่มีความผ่องใสเป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสองพระองค์ วรกัปหมายถึงมหากัปที่ประเสริฐเป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสามพระองค์ สารมันทกัปหมายถึงมหากัปที่ประเสริฐกว่าและมีแก่นสารมากกว่ากัปที่ผ่านมา เป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสี่พระองค์ ภัทรกัปหมายถึงมหากัปที่เจริญที่สุดและเกิดขึ้นได้ยากที่สุด เป็นมหากัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น5พระองค์ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากที่สุดและจะไม่มีมากกว่าในภัทรกัปนี้อีกแล้ว จึงทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในกัปนี้มีโอกาสจะกระทำอาสวะให้สิ้นไปได้มากกว่ากัปอื่น ปัจจุบันนี้เรากำลังอยู่ในยุคของพระสมณโคดมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระองค์ที่4ในภัทรกัปนี้อยู่ในอันตรกัปที่12ของวิวัตถายีอสงไขยกัปในยุคหน้าเป็นสมัยของพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าที่จะเสด็จอุบัติขึ้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายของภัทรกัปนี้ซึ่งอยู่ในอันตรกัปที่13ดังนั้นการเสด็จอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เสด็จอุบัติขึ้นในคราวเดียวกันหลายพระองค์ขึ้นอยู่กับว่าการสร้างบารมีของแต่ละพระองค์ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์เมื่อใดซึ่งถ้าบารมียังไม่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ก็จะต้องสร้างบารมีกันต่อไปจนกว่าจะเต็มเปี่ยมและพร้อมที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดติดตามตอนต่อไปกดถูกใจให้เป็นกำลังใจ สาธุได้บุญแชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาลศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ